สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมา ลองยิงทดสอบเจ้า Springfield นะครับ ตัวนี้ Springfield Armory นะครับ เป็น ขนาด 9 มม. นะครับรุ่น อะไรเอ่ย Prodigy DS Prodigy DS นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆอีกหนึ่งกระบอก เป็นลำ blue barrel นะครับตัวนี้ checker หน้าหลังสวยงามมากๆนะฮะตัวนี้ เจาะ ตัววาง dot ไว้มาให้ด้วยนะครับ ศูนย์หน้าเป็น fiber optic ครับศูนย์หลังเป็นหลังทึบนะครับ ตัวนี้ลง CCP นะเพื่อนๆใน IDPA นะครับปืนของจานต้อมนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ใต้โครงปืนมี รางนะครับสำหรับติดไฟฉายนะครับ อันนี้ผมลอง ทดลองยิงดูแล้วตัวนี้โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองยิง อีกสักชุดหนึ่งนะครับแต่ก่อนถ่ายตะกี้ยิงไปแล้วชุดหนึ่ง ไกเดิมๆนะครับตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ ลองชั่งดูอยู่ที่ประมาณ2 ปอนด์นะครับตัวนี้ แล้วก็ safe ซ้ายขวานะครับเพื่อนๆ safe ซ้ายขวานะครับ แหมสวยงามจริงๆครับ ไปเดี๋ยวไปลองยิงกันดูดีกว่าว่า feel จะเป็นไงบ้างนะครับ Springfield Armory ตัวนี้ก็ซื้อ dot มาติดตั้งได้เลยนะครับเพราะว่า ปาดหลังสไลด์มาให้จากโรงงานแล้วนะครับตัวนี้ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองยิงทดสอบเจ้า Springfield นะครับ Prodigy DS นะครับตัวนี้ ไกหวานเจี๊ยบนะครับ มาลองยิงทดสอบกันดูนะครับ พร้อมครับ เซฟ เฮ้ย ก็นุ่มดีนะ ก็นุ่มดีนะ มาลองอีก5เพื่อนๆ เซฟ พร้อมครับ เดี๋ยวลองอัดดู เฮ้ย Springfield Armory Prodigy วะ หวานเจี๊ยบ นะเพื่อนๆตัวนี้คุ้มสุดๆแม่ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาปืน ขนาด 9 มม.ไว้ใช้ในการป้องกันชีวิตทรัพย์สินนะครับแล้วก็ แข่งขันกีฬานะครับผมมองว่าตัว Springfield Prodigy นะครับตัวนี้ DS นะฮะตัวนี้จะเป็นลำ ประมาณ4นิ้วแล้วมันจะมีตัวเต็มด้วยแต่รุ่นนั้น ผมจำชื่อรุ่นย่อยไม่ได้นะเพื่อนตัวนี้ work มากนะครับ Tactical ก็ได้นะครับใช้ยิง IDPA นะครับ IDPA ใน Division CCP นะครับก็สามารถลงทำการแข่งขันได้นะครับปรับแต่งนิดหน่อย โอเคก็สำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่ต้อมมากๆนะฮะที่นำปืนมาให้ เรารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะฮะทีนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ